เอาละนี่คือจุดเริ่มต้นของการเป็นโจรสลัดของพวกเราไปเลยเย่มาแล้วเลเวลหนึ่ง newbie สุดๆไปเลยสวัสดีครูบาดีไหนขอลองดูสิปึ๊บปึ๊บดีดีดีเป็นไงล่ะแกดี้สวัสดี มาจุดเริ่มต้นของเราเริ่มได้แล้วนี่พื้นที่ปลอดภัยนะครับไม่สามารถโจมตีฉันได้หรอก เออเริ่มเล่นมันคือยังไงเนี่ยรับ quest หรือเปล่าอ๋อนี่ไงมี quest อ๋อไปตีใช่ไหม bandit อยู่ไหน bandit bandit นี่ใช่ไหม โอ้แกนี่แย่งฉันฟาร์มของฉันก่อนเออมาเลย bandit ตีดิตีตีตีฉันจะเป็นโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ฟืบ มาเราต้องมาปั๊มเลเวลกันนะครับ ฮึบฮึบฮึบเพื่อเอาผลปีศาจเฮ้ยเฮ้ยจ้ะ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 สบายมากสบายมากโอ้ โอ้โหต่างคนต่างปั๊มเลเวลกันนะครับอ๋อครูบอดีอะไรเนี่ยกินน้ำแข็งเข้าไปแน่เลยผลปีศาจน้ำแข็งขอซื้อดาบดีกว่าเออเจิบคาตานะนะครับเท่าไหร่ หนึ่งพัน กดซื้ออ่ะเรียบร้อยใช่ไหมนี่แล้วเราก็จะได้ดาบมานะครับอ๋อฟืบตี เจิบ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 มาสิเออมาดี dash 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 ฟึบปึ๊บชึบชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาสิ อันนี้มีค่าพลังเอ่อป้องกันระยะประชิดดาบปืนเออเอ้ยใช้ดาบดีกว่าดิอัพดาบเปิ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 บได้รัวๆเลยใช่ไหมอันนี้อ่ะน่าจะแรงขึ้นนะครับขอลองตีหน่อยบับบับวับวับวุบปุ๊บปุ๊บเจ้า bandit เป็นยังไงล่ะ นี่
เอจะตัดแต่ไปโดมาเร็วไปเกาะลิงกัน
อะแกนี่จะไปเกาะลิงเหรอได้เลยฉันจะไปฟาร์มที่นั่นอยู่พอดีเลยเปิบไปด้วยคนแกรนี่เราจะไปผจญภัยที่เกาะลิงกันนะครับตรงไปเลยเข้าสู่แกนไลน์ดูโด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 
เอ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 
แกนี่ผิดทางแล้วโน่นไปโน่นฉันเป็นต้นหนเรือนะเห็นไหมเนี่ยแต่ฉันไม่เห็นทางเลย <laughs> ดูใบพัดบังนะครับนี่ครับเราจะมุ่งหน้าไปเกาะลิงนะครับอ่านั่นไง เราเจอท่าเรือแล้วโอ้คูบาดีเดินบนน้ำแล้วครับพอกินผลปีศาจน้ำแข็งไปดูโหสุดเท่มากๆแกดดี้ไปจอดเร็วฟืบ
ลงไปสิเจ้าต่อตอร์ปิโด
ฉันว่ายน้ำไม่ได้แกดดี้นี่ปึงโอเคกระโดดได้คอยยังชั่วหน่อยโอ้โหนี่เรามาฟาร์มกันที่นี่นะครับอ่าโอ้โหแกรดดี้โชว์ท่าสุดยอดมากเออเราสามารถมาสุ่มได้ที่นี่ใช่ไหมอุ้ยเจอลิงแล้วลิงจักจักรักจริงๆนี่นี่แดะนี่แดะนี่โอ้โหโอ้โหเจ็บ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 อุ้ยเจ็บนี่นี่เจอท่าหน่อยฟาบ มามานี่แหละมาสิมาสิเรียบร้อยเป็นไงล่ะโอ้ ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆฟึบแกนนี่มาเร็วฟึบขึ้นมาข้างบนได้ไหมมี เอ็น พี ซี อยู่ร้านค้าเหรอ Blox Fruits กาชาอะ ดูสิเป็นยังไงไม่พร้อมคุณต้องเลเวลห้าสิบถึงจะกลับมาสุ่มได้อ๋อโอเคยังสุ่มไม่ได้นะครับเราต้องฟาร์มที่นี่จนกว่าเลเวลจะห้าสิบนะครับมาฟาร์มลิงฟบฟาร์มลิงฟาร์มลิง
แหมมาแย่งฉันทำไมเจ้าพวกนี้นี่
อ่าฉันมารับ quest ตรงกลางก่อนดีกว่าเปิบอ่า monkey อ่าต่อสู้กับ monkey นะครับไปเลยรับ quest เรียบร้อยหาเจ้าลิงก่อนเอ๊บอ่ะฝั่งนู้น จึบ เจ้าลิงสวัสดีนี่แหละนี่แหละนี่แหละตี monkey monkey ฟบฟบฟบเออเจ้าเอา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 เจ้านี่นี่แหละนี่แหละ ขอปั๊มเลเวลหน่อยฟืบไปเลย ฟืบฟืบอันนี้ของฉันนี่แหละนี่แหละนี่แหละชึชึเอาเจ้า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  skill หน่อยปับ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 ฟบฟบฟบ
นี่ของฉันต่างหาก
อ้าว แกรนดี้ทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยเออเอาละครับตอนนี้เราก็ฟาร์มจนถึงเลเวลห้าสิบแล้วนะครับเราก็สามารถมาสุ่มที่ร้านค้าตรงนี้ได้ Blox Fruits กาชาปึ๊บมาเลย สุ่มนะครับอ่ะสุ่มผลปีศาจดูซิว่าจะได้อะไร สามหมื่นสองพัน โอเคมี ซื้อฟึบ เรียบร้อยนะครับได้ diamond fruit นี่ลองกินเอาแล้วงอบงอบงอบอร่อยมากเลยอันนี้นะครับแกนนี่นะครับซื้อเอ่อชาโดมานะครับส่วนสุ่มเนี่ยอะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวแกนนี่จะกินนะครับลองกินดูแกนนี่โอ้โหใช้ Robux ซื้อแล้วก็มาสุ่มเลเวลห้าสิบนะครับสุดยอด
ครับเงียบฉันกินแล้วผลสุ่ม
โอ้แกนนี่กินไปแล้วนะครับไหนแกนนี่โชว์สิ ว้าว ผลระเบิดนะครับอะไรเนี่ยแกนนี่กินเข้าไปนะครับอ่าเดี๋ยวมารับ quest ตรงนี้ก่อนนะครับ Gorilla King เฟิร์บกดยืนยัน อ่ะเราจะไปสู้กับราชากอริลลากันผล diamond ดีเป็นยังไงกลายเป็นเพชรนะครับแล้วก็กด X คืออะไรอ่ะขอลองดูสิ เปิบพุ่งชนฉันพร้อมแล้วดูเป็นไงฉันเป็น diamond อัพผลปีศาจยาวๆเลยอ่ะตอนนี้อัพเรียบร้อยแล้วมาเลยเจอกันหน่อยเอากลับคืนล่างปึ๊บมาชนดี ออกไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว โจมตีปึ๊บนี่แน่กระเด็นไป มาสิ เรียบร้อย โอ้โหสุดๆนะครับพวกเราเป็นไง ดีโอ้ใครเนี่ยแรงมากแกดี้เหรอนี่แน่ พุ่งชน diamond เกาะ diamond นะครับเกาะเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง โอ้โหอ่าได้เวลาหาที่ฟาร์มใหม่แล้วนี่ฉันมาเกาะใหม่ตรงนี้ดีกว่าอันนี้คือเกาะของบาร์กี้นั่นเอง Pirate Village นะครับปึ๊บมาเจอกันหน่อยอ่าตรงนี้รับ quest นะครับกดเพื่อพูดคุยเอ่อสู้กับอะไรดีโจรสลัดก่อนอันดับแรกนี่ใช่ไหมโจรสลัดมาเจอกันหน่อยเปลี่ยนร่าง diamond นี่แล้วก็เจอท่าหน่อยเป็นยังไงล่ะกระแทกเข้าไปเปลี่ยนเป็นดาบคาถนะเปิดจืดเติร์ดเอาเติร์ดเอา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 เติร์ดเติร์ดอุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลกแหลกเจ็บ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 เดี๋ยวป้าบปุ๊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 บมาโจรสลัดบากี้นี่ดาเจ็ดเทพโจรสลัดนะ ครับ
Oh my God.
อยู่ตรงหน้าเรานี่เองเฮ้ยชุดชุดจัดการกับตัวนี้ก่อน ฟึบฟึบโอ้โหอึดมากอุ้ยบอสอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเออขอเปลี่ยนก่อนถึงมามาสู้กันหน่อย ไปนี่แน่กระแทกเอา โอ้ทีเดียวดับเลยโอ้โจรสลัดบาร์กี้โหดมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราหลบมาตรงนี้ก่อนตรงนี้มีร้านค้าด้วยดาบคู่คาตานะเหรอปึ๊บกดซื้ออ่ะได้มาแล้วนะครับดาบคู่นะครับดีปึ๊บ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 โอ้ต้องเก็บ mastery ใหม่นะครับมาแต่ว่าเราจะฟาร์มยังไงเนี่ยเจ้าบอสอยู่งั้นเราตีแถวๆตรงนี้แล้วกันมาเฮ้ยจุดจุดเฮ้ยจุดเฮ้ยจุดจุดจุดโอ้โหเบามากเบามากมาเฮ้ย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 นี่นี่แหละนี่แหละเอาสิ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 มาเปลี่ยนร่างก่อนมาฟืบวิ่งป้าบเอาเลยเฮ้ยจะว่าเฮ้ยจะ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 
เอ๊ะฉันมาแล้วมีอะไรเหรอเจ้าต่อตอร์ปิโด
เออช่วยฉันหน่อยสิแกรนนี่คือฉันตีที่นี่ไม่ได้เลยอ่ะอย่างตัวนี้เนี่ยเออฉันจะตีมันนะช่วยหน่อยปึ๊บนี่เลือดไม่ค่อยลดเลยโอ้โหดูแกรนนี่ เลือดลดเต็มๆนะครับ ให้แกรนนี่มาช่วยนะครับโอ้โหกระเด็นลงน้ำไปเลยเรามาตีบาร์กี้กันดีกว่าเฟิบอ่ะรับ quest ก่อนบาร์กี้เฟิบกดยืนยันมาแล้วแกรนนี่นี่ไงบาร์กี้อยู่ตรงนี้เราต้องตีมัน มาเฟิบเตรียมพร้อมแล้วโอ้บาร์กี้อยู่ข้างบน ปึ๊บนี่แน่เอาสิเออเอออย่าเล็งมาที่ฉันเจ้าบาร์กี้ฝั่งโน้นนั่นแหละตีแกรนนี่ไปฮึดฮึดเราเตรียมนะครับ cooldown ก่อนเวิบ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 โอ้แกรนนี่โหดมากนี่แน่ผลักเลยเป็นยังไงโอ้โห ดูท่าของบาร์กี้ฟืบนี่แน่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 ฟันบาร์กี้แกนี่ดูสิ บาร์กี้ติดกำแพงตีมันเร็วนี่แน่นี่แน่นี่แน่
เนี่ยเรียบร้อย เป็นยังไงล่ะ
โอ้โห